กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury นี่เราออกสตาร์ทในลำดับที่สี่อีกแล้ว ทำไมมันออกที่สี่บ่อยจังวะ ที่สี่ก็เอาวะ กดในดันไป เอาเบียดมันเบียดมัน เอาแล้วเอาแล้วที่สี่ขึ้นที่หนึ่งก็ได้เว้ย คุยที่สองครับที่สอง ดูตูดไปก่อนดูตูดไปก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยลัดสนามมันอะ ไอ้ยะที่หนึ่งนะครับ โอ้ยที่หนึ่งแล้ว โอ้โอ้โอ้ไม่แหกไม่แหกไป ตามมาตามมาตามพี่มาน้องเอ้ย อุ้ยห่างเลยอ่ะเขาทำอะไรกัน ข้างหลังมันเบียดกันแน่เลย แล้วก็ขับชิวๆนะครับตอนนี้ สองร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เก็บในตัดไปก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาดีกว่า ขวาดีกว่าโอ้โห ตุ่ม เอาตามมาแล้วคันหนึ่ง จะทันหรือเปล่า โค้งขวาโค้งซ้ายโอ้ซ้าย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  นี่แน่ เออเฮ้ยตามมาแล้วคันหนึ่ง มาเร็วด้วยจะจี้ตูดผมละ ไปกดในด้านนี้ไป นี่แหละมันจะมาตามทันตรงนี้แหละ ซอกแซกซอกแซกนี่แหละ เอา มาแล้วมันมาแล้ว เบรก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 แม่งจะแหก มาดิมาดิมาดิตามมาดิตามมาดิ โอ้ยไม่ตามมา โอ้ยถึงเส้นชัยแล้วโอ้ยไวจัง กำลังมันเลย นี่ดิฟเข้าเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมรถแข่ง Rally Fury นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ